ท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภดวงชะตาในเดือนสิงหาคมเงินทองไหลมาเทมาโอกาสเปลี่ยนแปลงขยับขยายช่องทางดำเนินและเป็นไปบังเกิดความสุขและความเจริญชัดเจนฟันธง ราศีพฤษภดวงดีนะได้ชื่นใจนี่เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมแบบเป็นมหาภาคถ้าจะเจาะลึกให้ละเอียดกว่านี้ก็ต้องไปหาหมอดูดูส่วนตัวเพราะมันมีดาวตั้งรับดาวกระทบดาวดาวกระทบเรือนอันนี้ดูดาวจรที่ไม่ได้คำนึงถึงพื้นเดิมเลยดูไม่ได้เพราะดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันตามพื้นเดิมนะเหมือนกับอาจารย์กำลังจะบอกว่าวันนี้ฝนตกซึ่งคน100 คนอยากได้น้ำฝนแต่มันได้ไม่เท่ากันหรอกเพราะอะไรภาชนะที่เตรียมรองรับมีไม่เท่ากันบางคนมีกะละมังบางคนมีตุ่มบางคนมีไหบางคนมีแท้งเนี่ยมันไม่เท่ากันหรอกอันนั้นดูให้ไม่ได้มันของใครของมันนะ มันต้องไปดูดวงส่วนตัวซึ่งอาจารย์ไม่ได้รับดูไปดูลูกศิษย์ของอาจารย์หรือหมอดูท่านอื่นที่เขารับดูนะเพราะฉะนั้นที่บอกว่าดวงคนเกิดราศีพฤษภจะดีเพราะมีเกณฑ์ดังนี้ครับในภาพรวมของการงานและชีวิตจะเห็นได้ว่านับตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาดาวราหูจรเข้าเรือนกัมมะเป็นเกษตราธิบดีไปจนถึง 22 พฤศจิกาปี 69 คือปีหน้าเลยนะแปลว่าราศีพฤษภจะต้องคิดเริ่มต้นก่อเกิดมีเป็นในเรื่องการงานที่ปักหลักให้ได้ในห่วงเวลาปีครึ่งตรงนี้ทำอะไรก็ได้มันใช่มักจะใช่ถ้าไม่ใช่ก็รีบเปลี่ยนแก้เพราะมันจะเจอในสิ่งที่ใช่ต่อมาในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับงานมันมีอะไรที่เป็นบริบทน่าสนใจในเดือนสิงหาคมนี้วันที่ 23 สิงหาคมดาวเสาร์จะจรมาร่วมกับราหูและมันจรยาวไปจนถึงปลายปี 68 ยาวไปเลยนะมันจะเข้าเกณฑ์โชคใหญ่ครึ่งหนึ่งของปรัชญาโหรที่ว่า พีควนะโชคใหญ่ในชนะสาพระราหูจรต้องพระเสาราพระราหูคือ8เห็นไหมบนรูปภาพพระเสาราคือ7จะจรจะเอกันเนี่ยวันที่23สิงหายาวไปถึงสิ้นปีเป็นอย่างต่ำจะเกิดโชคใหญ่ในชนะสาพีควนะโชคใหญ่ในชนะสาพระราหูจรต้องพระเสาราสุริยาต้องครูเป็นคู่คงจะเกิดโชคใหญ่เพราะครึ่งหนึ่งของโชคมันเกิดและในโอกาสของดาวคู่นี้แล้วมันก็ปรากฏเกิดในเรือนอะไรกรรมะเห็นไหมงานต้องรู้ไว้สิว่างานมันก่อเกิดมีเป็นต้องเริ่มต้นลงทุนตั้งใจมุ่งมั่นที่จะเริ่มต้นมีเป็นถ้าเกิดคุณได้ใช้ข้อมูลทางโหราศาสตร์นี้ไปวางแผนชีวิตในทางโลกมันก็มีโอกาสสำเร็จประโยชน์คุณจะดีก็ดีตรงนี้ต่อให้ปีไหนๆคุณขยันแทบตายก็ไม่ดีเท่าช่วงเวลานี้มันเป็นจังหวะตลอดจนจะเห็นได้ว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภคือเลข6โคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระตั้งแต่27 กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นสุญญพาหะเป็นจุลจักรขยับขับเคลื่อนอะไรก็ตามทีจะบังเกิดผลดีเกิดเป็นเงินเป็นทองเพราะจรอยู่ในเรือนกระดุมพระเห็นไหมศุกร์จรในเรือนกระดุมพระแล้วหลัง22สิงหาดาวศุกร์ก็จะจรโยกหน้าเป็นประทุมเกณฑ์แล้วก็เป็นราชาโชคแปลว่าคนเกิดราศีพฤษภมีเกณฑ์เนื้อหอมมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จจากการติดต่อประสานซื้อขายทำธุรกรรมธุรกิจเพื่อหวังปรารถนาผลเลิศที่จะให้ได้เงินหรือรายได้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จฟันธง มันก็ชัดเจนตามนี้เพราะฉะนั้นมันเข้าเกณฑ์ในทางโหราศาสตร์ทุกๆประการมีมุมที่เป็นไปในจังหวะที่ดีเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีพฤษภใช้จังหวะโอกาสนี้เป็นความหวังและกำลังใจนะครับเพราะฉะนั้นงานเงินเป็นผลดีและประกอบกับในห้วงนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวชาวราศีพฤษภจรเจอดาวพฤหัสบดีเลข5จรเจอดาวเกตเลข9 6 5 9 5 9 6เนี่ยน่าสนนะต้นเดือนนี้ <laughs> เพราะมันเป็นเงินที่ชาวราศีพฤษภนะเห็นไหม6 5 9 5 9 6อย่างเงี้ยนะเลข3ดวงนั้นจรในเรือนการเงินกระดุมภาพแปลว่าเงินเห็นไหมเป็นผลดีก็ขอจงโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านทีนี้ความรักดาวความรักโคจรเป็นพินทุบาทรวิภุมมะทั้งโสราระวิคือพระอาทิตย์ภุมมะคือดาวอังคารและดาวเสาร์ดวงใดดวงหนึ่งหรือทั้ง3ดวงปัญจะแก่ลัคนาเป็น5แก่ดวงชะตานับไปสิพฤษภนับ1มิถุนนับ2กรกฎนับ3สิงห์นับ4กันนับ5เห็นไหมดาวอังคารดวงนี้โคจรเป็น5กับดวงชะตาเป็นพินทุบาทแปลว่าคู่มีเกณฑ์ป่วยเจ็บไม่สบายคู่มีเกณฑ์ห่างไกลและพลัดพรากใครที่เอาใจไปตั้งไว้ที่คู่ก็ต้องรู้จักวางหรือดูแลกันเข้าใจกันก็จะเป็นการดีเพราะดาวคู่นั้นมีเกณฑ์ที่จะเป็นจุดที่ทำให้เรามีความทุกข์ได้บ้างใครเป็นโสดก็สบายไปเป็นโสดนะในชีวิตแต่ดวงจิตติดพระเอกซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีน <laughs> มีความสุขก็ตามสะดวกก็แล้วกันคุณก็สุขทุกข์ตามมันไปได้กับใคร <laughs> นะเพราะนั้นคนที่เกิดในราศีพฤษภในเรื่องของความรักถ้าเป็นคนโสดก็โล่ง ใครมีคู่ก็ต้องดูแลเรื่องคู่กันหน่อยเพราะสุขภาพความป่วยเจ็บของเขาเอาละครับก็ถือว่าได้ว่าคนเกิดพฤษภในองค์รวมแล้วก็ดีตามที่ได้บอกกล่าวอาจารย์ขออย่างเดียวขอให้มีความหวังกำลังใจเพราะมันเป็นโอกาสจังหวะดีเราต้องใช้จังหวะโอกาสการเวลาและวาลีไม่เคยที่จะรอใครถึงโอกาสจังหวะดีเมื่อไหร่ได้จงมุ่งมั่นที่จะกระทำน้อมนำไปสู่ความสำเร็จทุกประการขอให้ชาวราศีพฤษภที่มุ่งหวังตั้งใจจะทำกิจจงสำเร็จกิจประโยชน์ในทุกสถานจงสำเร็จเรียบร้อยทุกประการมีผลดีตามคำพยากรณ์แบบฟันธงเทิน พฤษภเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยดาวมาชุมนุมอยู่ในเรือนการเงินเยอะพระราหูเนี่ยเด่นในเรือนกรรมะงานคือเงินเงินคืองานบรรณาสุขใช้พระราหูปฏิหารดวงชะตามีไว้เพื่ออธิษฐานเพราะว่าผู้ที่สร้างอธิษฐานด้วยดวงจิตเป็นบุญกิริยาและอริยทรัพย์7สร้างด้วยจิตที่เป็นบุญกิริยาวัตถุ10และอริยทรัพย์7แล้วสร้างในบาทฐานแห่งบุญมาตลอดระยะเวลายาวนานจึงสร้างรุ่นนี้ที่เป็นรูปพระราหูทรงครุฑเนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายนะเพราะอาจารย์สร้างท่านไว้4ภาคในประเทศเอารูปท่านมาลงบนเหรียญด้วยอาราธนาบารมีกำลังจากราหู4ทิศในชนวนศาสตร์และพิธีกรรมเป็นมหามงคลประสิทธิ์แก่ผู้มีเหรียญพระราหูนี้แล้วเนื่องจากปากจะมีเงินมีทองมีกินมีใช้ช่วงนี้มีของกินของใช้บริบูรณ์ก็ระวังน้ำหนักขึ้นก็ใช้สีพึ่งโหราธิบดีนี่สีพึ่งราหูใครสนใจก็ติดต่อที่ราย ID @วิรูปักษ์นะ ลูกศิษย์อาจารย์ต้องมีคนเคารพนับถือกันต้องมีของอันนี้เป็นของดีนะครับโดยเฉพาะหลังโดยรวยล้านล้านนี่หลวงปู่ศิลาท่านให้ยันและท่านเสกรุ่นนี้ให้ท่านเสกทั้งกระทะเลยนะนั้นต้องมีราคาของดีมีมงคลสร้างจำนวนจำกัดตามที่ปรากฏบนหน้าจอพอหมดตามจำนวนนั้นก็ถือว่าปิดตำนานแล้วนะตามแบบนี้นะแอดวิรูปักขวามือล่างสุดนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้